ที่ชื่นชอบแรก ๆ เลยก็คือโครงการรถไฟฟ้ามาช่วยเหลือประชาชน
ผลงานของรัฐบาลที่เห็นได้ชัดเจนก็คือว่าโครงการรถไฟฟ้านะครับซึ่งเกิดขึ้นพร้อมๆกันในหลายหลายเส้นทางและตอนนี้ได้เปิดใช้ให้บริการแล้วในบางส่วนซึ่งจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้การคมนาคมขนส่งของเราในกรุงเทพนะครับได้สะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้น
โครงการที่ประทับใจแหมมันมันมันก็มันก็เยอะเหมือนกันนะที่เห็นเป็นจริงอะไรอย่างเงี้ยนะก็คือการคมนาคมอ่ะเป็นส่วนใหญ่รถไฟฟ้าที่ว่ามันสร้างแบบต่อเนื่องกันอะไรอย่างเงี้ยไปไหนมาไหนก็สะดวกถือว่าดีมากเลยแบบอยากให้บ้านเมืองเราเนี่ยทันสมัยแบบนี้
ตั้งแต่ที่มีโควิดเข้ามา ชอบมาตรการของท่านคือตอนโควิดช่วงแรกมีการล็อกดาวน์ดีมากเลยค่ะ save ทั้งตัวเราแล้วก็ผู้ผู้ที่เดินทางไปไหนมาไหน
ผมชื่นชมนะที่รัฐบาลทำการล็อกดาวน์ครั้งแรกแล้วก็ประสบผลสำเร็จยิ่งยืดเยื้อมันก็ยิ่งจะทำให้สูญเสีย
ในระลอกแรกถือว่ารัฐบาลทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับในการล็อกดาวน์ทำให้เราสามารถที่จะหยุดยั้งโรคโควิด สิบเก้า ได้อย่างรวดเร็วนะครับ
ล็อกดาวน์ครั้งแรกคือทุกคนต่างต่างแบบตระหนักเออแต่ว่าไม่ตระหนกซึ่งซึ่งทุกคนก็เป็นห่วงอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ถือว่ารัฐบาลทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคนะ
ทางรัฐบาลไม่นิ่งดูดายเลย เกี่ยวกับการช่วยเหลือประชาชนนำโครงการต่างๆมาช่วย ไม่ว่าจะคนละครึ่งนะคะ มีเราชนะเรารักกันมสามสามโอ้โห ช่วยเราได้เยอะเลย
แจกเงินเยียวยาครั้งแรกก็ดีใจอะค่ะเพราะสามารถช่วยความลำบากพอได้ตรงนี้มาก็ก็พอมีกินมีใช้อะค่ะ
โครงการคนละครึ่งมสามสามอะไรพวกนี้ผมเห็นด้วยมากๆเลยอันนี้ดีมากเลย
วัคซีนผมว่าน่าจะฉีดได้เร็วยิ่งดีอ่ะทุกคนมาร่วมมาช่วยกันช่วยประเทศชาติโดยการเข้ามาฉีดวัคซีนไม่ว่าจะเป็นซิโนแวคหรือแอสตราเซเนการับรองปลอดภัย
ได้รับวัคซีนเพื่อป้องกันไม่เป็นโควิดอย่างที่คนเขากลัวกันนะคะ
ชื่นชมนะครับในความตั้งใจที่รัฐบาลจะแก้ไขปัญหากับประชาชนนะครับขอให้ทำงานต่อไปครับสู้ๆครับ
ลุงตู่สู้ๆนะคะ
ชอบผลงานลุงตู่มากๆเลยค่ะลุงตู่สู้ๆค่ะ
ถ้าไม่มีลุงตู่เข้ามายังไม่รู้ว่าบ้านเมืองตอนนี้จะเป็นยังไงเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้ลุงตู่สู้ๆนะครับ
ผมคิดว่าไม่มีใครที่จะมาทำให้มันดีขึ้นกว่านี้แต่ณขณะนี้เรามีลุงตู่สงครามนักรบไม่ควรจะเปลี่ยนม้าควรจะสู้ต่อไปนะครับลุงตู่สู้ๆครับ